ตอนนี้สตาร์ทขึ้นนะครับไฟเครื่องโชว์นะครับไฟเครื่องก็คืออุปกรณ์เครื่องยนต์เขาอาจมีปัญหา
ครับ
เขาต้องใช้เครื่องสแกนจับเบิ่งว่าเป็นเพราะหยัง
เป็น เป็นเป็นโชว์สัญลักษณ์ของเครื่องยนต์
อ่า เครื่องยนต์โชว์
สีส้มๆ
ส้มใช่ครับผม
ครับ
อ่า
ตอนนี้เฮาเฮาก็เอามาตรวจเช็คอยู่ศูนย์
ครับผม
ศูนย์มิตซูบิชิ
อ่า
ครับอ้าวตอนนี้เข้าเครื่องแล้ว
ใช่ครับ อ่า ตัวเช็คปุ๊บที่มันฟ้องรหัสนี่ที่ศูนย์สองเก้าเก้าแรงดัน
ครับ
turbocharger ต่ำเกิน
แรงดำ
แรงแรงดัน turbocharger ต่ำก็คือเทอร์โบนะอากาศมันไปกับพ่ออากาศเลยต่ำอ่ามันเป็นการกระทำนะครับ
ครับ ครับ
ตัวนี้ที่มันฟ้องที่ว่าไฟเครื่องโซ่
ครับ
อ่า มันเจอหนึ่งครับยังอ่าเทอร์โบเฮาลูกนี้
ครับ
อ่าที่มันดีที่มันสิฟ้องในหนึ่งละอากาศบ่พอสองใบพัดหัวสามโซยน้อยวิธีในการเปิดปิดอากาศมันอาจสิเสีย
ครับ
หรือว่าทอทางมันอาจสิหลุด อันนี้ก็เดี๋ยวขอตรวจเช็คอีกรอบหนึ่งเพราะว่าตอนนี้มันฟ้อง turbocharger
ครับ
นะครับสำหรับไฟเครื่องเฮาครับผมประมาณนี้สำหรับไฟเครื่องโชว์
ครับอ่าขั้นตอนต่อไปเราจะทำไงครับ
อ่าขั้นตอนต่อไปหนึ่งเช็คตัว solenoid valve
ครับ
อ่าว่าการเหยียบการล็อกอัดอากาศอ่ะอากาศมันสั่งการในเทอร์โบว่า
ครับ
อ่ามันสิเกมันสิขึ้นมันสิลงตามรอบที่เราเหยียบบ่
ครับ
อ่าแบบเอาไว้ง่ายเพราะว่าตอนนี้มันฟ้องว่าแรงดันต่ำ
ครับ
แรงดันต่ำคืออากาศมันอัดเพราะว่าเวลาเราเหยียบรองสูงอย่างรถมันสิบ่ค่อยไปบ่ค่อยไป
ครับ
อืมอันนี้เราก็ต้องเบิ่งท่อทางมันต่างๆนะครับผมเพราะว่าเขาเป็นวิธีเทอร์โบนะครับประมาณนี้ว่าคือสายทางเอาแบบง่ายๆเดี๋ยวจะเหยียบอ่าตอนสตาร์ทเครื่องอ่าพกพกเหยียบรถได้ข้าวเนี่ยตอนนี้สังเกตว่าตัวนี้มันจะเป็นตัวสั่งการมาจาก solenoid นะครับเนาะนี่ถ้าเกิดเขาเหยียบนะมันก็สิกดขึ้นกดลงตามรอบที่เขาเหยียบ
ครับ
อ่าตามรอบเขาเหยียบเดี๋ยวจะขอเบิ่งว่าเวลาเหยียบไปรอบมันสิจ่ายบ่
ครับ
อืมเพราะว่าห้องเป็นเทอร์โบแบบนี้แล้วมันเป็นชีพครับลองเหยียบขึ้นขึ้นสองรอบก็ได้
ตอนนี้เรากำลังจะเหยียบคันเร่ง
อ่าเพื่อทดสอบว่าตัวลม solenoid ว่าเปิดไหม
ครับ
ว่าเห็นป่ะว่าอืมถ้าเกิดอาการนี่ก็คือทำงานโอเคปกติ
อ่า ตัวนี้ปกติ
อ่า ใช่ครับสิ่งที่เราสิเบิ่งเพิ่มเติมคือท่อทางต่างๆลมเริ่มซอยหนอกซอยน้อยปักเปิกเป็นได
ครับ ครับ
อืมนะครับประมาณนี้อันนี้เราทดสอบเป็นแค่ว่าเบื้องต้น
เบื้องต้นครับ
อืมเบื้องต้นแต่ว่าอยากให้ชัวร์เราก็ต้องละเอียดนิดนึง
ครับ ปกติไฟไฟโชว์สีลักษณะนี้อ่ะสี ส้มๆอย่างนี้ สัญลักษณ์เครื่องอย่างเงี้ย
อ่า
มันอันตรายไหมเวลาเราเดินทางไกล
ถามว่าอันตรายไหมก็คือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของเครื่องยนต์
ครับ
เพราะว่าเราบ่รู้แล้วว่าไฟเครื่องยนต์น่ะมันมีอย่างผิดปกติ
ครับ
อ่าบางทีมันอาจจะเป็น solenoid บางทีอาจจะเป็นพวกเซนเซอร์ต่างๆเฮ็ดงานผิดพลาดอ่าท่านให้เราไปตรวจสอบว่ามันเป็นเพราะหยัง
ครับ ครับ อืม
อืม
ทางที่ดีก็ฟ้าวเข้าศูนย์
เพราะศูนย์อ่าเราต้องใช้เครื่องสแกนแล้วเบิ่งเสร็จแล้วว่าเออ
อ่าต้องต้องใช้เครื่องสแกนถึงจะรู้ว่ามันเกิดจากสาเหตุหยังมันวะ
ใช่ครับผมใช่ที่เราดูนะอันนี้ผมเช็คให้ตั้งหมดแล้วนะเห็นบ่
อ๋อครับ
พวกอีหมออีโม่เฮาเก่าไม่ปัญหาไฟเครื่องเนี่ยมันก็สิกระจายตัวเลยในช่วงมาหัดมานี่
ครับ
การกระทำนะสถานะการทำคือว่าโอกาสที่พวกอุปกรณ์เสียนะสูงถ้าเกิดเก็บสะสมนะเราสามารถลบออกได้อยู่
ครับ ครับ
อ่าแต่ว่าต้องตรวจเช็คอีกรอบเพื่อความชัวร์
โอเค ครับ ก็ให้ช่างดำเนินการนะ
อ่า ครับผมอ่าเมื่อเช้าไฟเครื่องโชว์นะครับมันฟ้องว่าอ่าแรงดันบูสต์ต่ำ
ครับ
อ่าเหมือนกับว่าอ่าแรงดันของอากาศเข้าเครื่องยนต์นะต่ำก็คือเราตรวจเช็คแล้วพวก solenoid valve ทำงานปกติแต่ที่เราผงะเห็นก็คือตัว
ครับ
map sensor
Max Sensor
map sensor คือ
มันอยู่ตรงไหน Max Sensor
ก็คือตัวนี้มันจะเป็นสายมาแบบนี้
ครับ
ที่ผมทำมาให้ดู
อืม
อ่าก็คือขา map sensor ตัวนี้เหมือนกับมันเป็นท่ออากาศเนาะ
ครับ
มันหลุดจากกัน
หลุดออกจากกัน
หลุดในที่นี้ก็คือเหมือนท่อยางมันแตก
แตก
มันแตก
ครับ
อ่ามันแตกปุ๊บแล้วก็การตรวจจับอากาศอ่ะมันไม่เสถียร
ไม่ใช่เทียน
อ่าขับไปปุ๊บนะไฟเครื่องปุ๊บนะเร่งไม่ขึ้นรถอืดวิ่งอ่าก็คือตัวนี้
ไฟไฟด้านกันหน้ามันก็เลยโชว์เป็นรูปเครื่อง
หน้า โชว์ ใช่ครับเพื่อให้เราตรวจเช็คว่าใช่ว่าอ่าตอนนี้ก็คือเครื่องยนต์เรานะมีปัญหาในจุดไหนจุดไหนที่เราใช้
สีส้ม ใช่อาจจะเข้า
อ่า เอ็ม ทีหรือว่าคอมในการจับเช็คดูอ่า
เข้าคอม ทีนี้ณเวลาตอนนี้คือเราแก้ไขแล้ว
อ่าแก้ไขแล้วก็เปลี่ยนท่อ
โดยวิธีการ
หนึ่งเปลี่ยนท่อยาง
อ่าท่อยางเนี่ยตัวสีชมพูเนี่ยเห็นเห็นเห็นชมพูไอ
พร้อมเบรกรัด สอง อ่า
อันนี้คือตัวใหม่
นะครับนี่ตัวใหม่
อันนี้คือตัวใหม่ครับ
มานี้เดินมานี้
ครับ
อ่านะครับ
อันที่สอง
สองก็คือตัวของบอกรัดของท่อยางเอง
ท่อยางเนี่ย
อ่าท่อยางเองเหมือนกับมันแตกแล้วมันแตกปุ๊บนะที่เราแก้ไขก็คือทำให้มันสนิทหรือว่าแน่น
เรา อ่า อืม
แต่ว่าโอกาสที่มันจะเสียไหมมีมือมีเหมือนกันอยู่กับการใช้งานของเราเหมือนกันถ้าอยากให้ดีก็คือตัวเซ็นเซอร์เราก็ต้องได้เปลี่ยนใหม่ละ
เปลี่ยนใหม่
เปลี่ยนใหม่อ่า
แต่ว่าตอนนี้คือแก้ปัญหา
แก้ไขปัญหาแล้วแล้วก็ทดสอบ
แก้ปัญหาคือ รัดให้มันแน่นขึ้น
และไม่แน่นขึ้นแล้วก็สองท่อมันหลุดออกจากกัน
อ๋อ ครับ
ท่อเหมือนกับอ่าพลาสติก
ครับ
กลมๆ
ครับ
อ่ามันหลุดจากกันคราบน้ำมันนี่เยิ้มเต็มเลย
อ๋อ
เราก็ทำการล้างแล้วก็เชื่อมต่อท่อเชื่อมต่ออะไรก็คือปกติแล้วก็ลบโค้ดแล้วก็ทำการเช็คแรงดันพวกปั๊มแรงดันอากาศว่าอยู่ในค่ามาตรฐานไหมแล้ว
เพราะอันนี้เราไม่ได้เปลี่ยนอะไรใช่ไหมล่ะ
ใช่ครับ
ถ้าสมมติว่ามันเป็นมาอีกระหว่างที่มันเป็นน่ะอ่าโชว์สัญลักษณ์เครื่องยนต์อ่ะหน้าจอ
อืม อ่า อ่า
มันจะเป็นอันตรายไหมแล้วเราขับ
ถ้ามันเป็นโค้ดเดิมหรือว่าที่เราจับดูน่ะ ขับขี่ได้ แต่ว่ารถนะจะไม่มีกำลังหรือว่าการเราเร่งอะไรเหยียบแซงนะมันจะชะลอความเร็ว เพราะว่ามันจับแรงดันอากาศเข้าเครื่องไม่ได้ แต่ว่ายังขับเคลื่อนได้อยู่ ถ้ามันเป็นโค้ดตัวนั้น
ครับ
อ่า มันก็จะเคลื่อนอยู่นะครับ ส่วนตัวนี้
นั่นนั่นก็หมายว่าไอ้ ตัว ตัวสัญลักษณ์
ไฟเครื่อง
เครื่องยนต์ไฟเครื่องที่มันโชว์หน้าจอเนี่ยเราไม่สามารถ
อืม
อ่ารู้ได้ว่ามันเกิดจากสาเหตุใดจนกว่าจะเอาระบบคอมพิวเตอร์มาจับ
รู้ได้ ตัวไหนอ่า ใช่
โอเค
มันจะเป็นฟ้องรหัสที่เราให้ดูเลยว่า พี ศูนย์ สอง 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 แล้วก็มันเป็นความแรงดันอะไรต่างๆ อาจจะเป็นพวก อากาศ อ่า ท่อทางน้ำมันเซ็นเซอร์ต่างๆ อ่า นะครับ ที่มันจะฟ้องโชว์
พูดง่ายว่ามันเตือนเรา
มันเตือนเราให้เรา อ่า ให้รีบตรวจเช็คว่าอุปกรณ์ตัวไหนมีอ่า
ให้เราเช็คเข้าศูนย์
ดีนะที่เราก็คือ เราพังงาใจ มันเพิ่งโชว์แล้วก็เข้ามาเลย
อันนี้เพิ่งเพิ่งโชว์สองวัน
อ่าประมาณนี้
วันนี้เป็นวันที่ที่สาม
อืม
เราก็เอามาเอามาให้ ช่างนะครับศูนย์มิตซูบิชิที่กาฬสินธุ์ดูให้
ครับผม
น้องอธิบายดีมากเลย
<laughs>
เอาทีนี้ไปลองไปลองไปเราพาไปลอง
อ่ะไปลองไป ไป โอเค ตอนนี้สตาร์ทรถปกติ ไฟหน้าจอทุกอย่าง ดับหมดนะครับ ตำแหน่งเกียร์รอบปกติ
ครับ โอเค
อืม นะครับผมเข้าเกียร์ P เดี๋ยวเราทำการลองรถกัน อ่า ตำแหน่งเกียร์ D นะครับ
รถนี้เป็น ปาเจโร่รุ่นปีเท่าไหร่นั้น
ตัวนี้เป็นปีสิบสอง
ครับ
อ่า เป็นไปโลปีสิบสอง นะครับผมเป็นเครื่อง สี่ ดี ห้าหก
ครับ
อืม เครื่องสายพานเทปปิ้งอยู่นะครับ อืม ตอนนี้รอบก็คือประมาณ พันเจ็ดพันแปดถึงสองพันรอบ อ่า เราจะสังเกตดูว่าเวลาเรา เหยียบคันเร่งนะ มันจะลื่นแล้วก็ความเร็วขึ้นตามรอบที่เราเหยียบเลย การเปลี่ยนเกียร์หนึ่งสองสาม smooth ดี
smooth ดีขึ้นใช่ไหม
มากเลยล่ะ
ไม่มีไฟโชว์แล้ว
ไม่มีไปโชว์แล้ว
เมื่อวานก็ตกใจ เพราะว่าวันก่อนเนี่ยตกใจว่าพอไฟโชว์นี่ เราไม่เคยรู้ว่าไม่รู้ว่ามันจะขับต่อไปได้ไหมเพราะเราไปธุระต่างจังหวัดใช่ไหม
อ่า ครับผม
อ่าฉะนั้น อ่าช่างก็แนะนำหน่อยว่าถ้าเกิดไฟโชว์ลักษณะนี้
อืม
อ่าเราต้องตกใจขนาดไหนหรือว่าเราต้องปฏิบัติตัวอย่างไร
อ่า อันดับ อันดับแรกก็คือไฟเครื่องสีส้มนะมันเหมือนสัญลักษณ์เตือนแต่ว่าไฟรูปเครื่องสีแดงโชว์นะก็คืออ่าปัญหามีแน่นอน
ครับ ครับ โอ้แสดงว่า ถ้าถ้าเกิดมันเป็นปัญหาหนักมันจะเป็นสีแดงใช่ไหม
อ่า ไม่ใช่ครับก็คือไฟเครื่องจะเป็นมันมันเหมือนสัญลักษณ์เตือนว่าอุปกรณ์ตัวนี้ตัวนี้
อ่าครับ
อ่า ไม่ทำงานสมบูรณ์ หรือว่ามีความเสียหาย แต่ว่าเหมือนกับว่าเหมือนกับเจความร้อนเรานี่แหละ ปกติต้องอยู่กลางวาล์วน้ำเปิด แปดถึงสิบ องศา แต่ถ้าเวลาใน
ครับ
heat ปุ๊บนะ เข็มนะมันจะตีขึ้นเป็นสีแดง
สีแดง
สีแดง อ่ะอันนี้ก็คือปัญหามีแน่นอน แล้วก็ องค์ประกอบถ้าความ heat ความอะไรก็คือแอร์ไม่ยอมไม่เย็นต่างๆ สารพัด
ครับ
นะครับ ก็คืออยากให้ดีถ้ามีไปโชว์หน้าปัดนะให้รีบเข้าศูนย์บริการที่ใกล้บ้านหรือว่าที่เราเดินทาง เพื่อทำการตรวจเช็คว่าอุปกรณ์ไหนมีความเสียหายไหม
ครับ
อ่า
ปัญหาก็คือเวลาเราเดินทางบางทีเราเราไม่มีเวลาที่จะไปตรวจเช็ค
อืม
เราต้องไปธุระ
ใช่ครับ อืม
อ่าต่างจังหวัดอย่างเงี้ย เรา ต้องระมัดระวังขนาดไหน หรือว่ามันเป็นอันตรายขนาดไหน หรือมันพอที่จะวิ่งต่อไปได้
อืม
อย่างไรไอไอไฟไฟสัญลักษณ์เครื่องที่เป็นสีส้มๆอ่ะ
อ่า ถ้ามันโชว์ปุ๊บนะอันดับแรกก็คือ ดับรถ ดับรถทุกสิ่งทุกอย่าง ปิดโหมดทุกอย่าง แล้วก็ ทิ้งไว้สักพักหนึ่งสตาร์ทดูว่า เออถ้าเราสตาร์ทใหม่ปุ๊บนี่ ระบบทำงานมันจะมีโชว์ไหมแต่ค่าแต่ถ้าโชว์ค้างก็คือ
ครับ
อ่า อุปกรณ์ตัวนั้นมันอาจจะมีความเสียหาย เราต้องไปเช็คดูว่ามันฟ้องที่ตัวไหน แต่ว่าเราสตาร์ทปุ๊บเนี่ยไฟเครื่องหาย มันอาจจะขับได้ แต่ว่าเราอย่าเพิ่งชะล่าใจคือ ถ้าศูนย์บริการไหนที่
อยู่ใกล้
อยู่ใกล้ก็คือเข้าตัวนั้นเพื่อทำการเช็คให้แน่ชัดว่าอุปกรณ์ตัวไหนมันจะมีความเสียหายไหม
ครับ
อ่านะครับ เพราะว่าเครื่องยนต์เรานะมันเป็น อี ซี ยู ในการควบคุม
ครับ
อืม นะครับผม
อ่าอย่างสรุปแล้วอย่างเครื่องของผมที่มันโชว์เนี่ยอ่าทวนอีกเกิดจากตัวไหนนะฮะ
อืม อ่า ที่มันฟ้องก็คือแรงดัน turbocharger ต่ำ
ครับ
เราตรวจเช็ค solenoid แล้ว สายลมสายอะไรก็คือปกติทุกอย่าง
ครับ
สิ่งที่เราเห็นก็คือ ท่อของ MAP Sensor มันแตกหรือว่ามันหลุดจากกันทำให้การจับอากาศในเครื่องยนต์นะไม่ได้
ครับ
อ่า นะครับผม
เราก็เลย
วิธีแก้ไขเราก็คือเปลี่ยนท่อเหล็กรัดล้างทำความสะอาดเป่าท่อทางลมต่างๆให้มันสมบูรณ์
ครับ
แล้วก็โลโค้ดทำการทดสอบแรงดันต่างๆ จับดูค่า อ่า อากาศภายในเครื่องยนต์ว่าตามตามสเปคตามรุ่นนี้รุ่นไหม
ครับ
แล้วก็ทำการ learning ปรับระดับของฉีดสีหัวให้ฉีดนั้นกันให้เครื่องยนต์ทำงานสมบูรณ์มากที่สุด
อ๋อ
อ่า นะครับ สิ่งที่อ่า มันจะฟ้องกันอีก ถ้าเป็นฟ้องตัวเก่านะ ก็คือ อืม ถึงเวลาเปลี่ยนก็ต้องเปลี่ยนละ เพราะว่ามันก็สองแสนกว่าแล้ว
ครับสรุปคือ
รถก็จะสิบปีแล้ว
คือตอนนี้เราแค่ซ่อม
ซ่อมหรือว่าแก้ไขใช่
ให้มันใช้งานได้อ่า
อ่าพอรู้ว่า อ่า ตัวนี้ปุ๊บ มันเป็นตัวนี้นะ
ครับ
อ่า ถ้าเราใช้งานปกติ ได้ก็คือโอเค อืม แต่ว่าถ้ามันเป็นอีกบ่อยเข้าบ่อยเข้า ก็คือก็ต้องได้เปลี่ยนอุปกรณ์ตัวนั้นใช่ครับ
ควรจะเปลี่ยน ควรจะเปลี่ยน
อืม ถ้าอยากให้ดีก็ต้องเปลี่ยนนั่นแหละแต่ว่าหนึ่งละ
เปลี่ยนครับ
อ่า
เราใช้ไปก่อน
เออ เราใช้ไปก่อน แล้วก็ถ้าเปลี่ยนนะมันก็ตึงอะไรเนาะ
ครับ
อืม ประมาณนี้
แล้วอะไรตัวเนี้ย ราคาประมาณเท่าไหร่
อ่า ในศูนย์บริการนะ ตัว MAP Sensor นะ เจ็ดพัน ยังไม่บวกภาษี เฉพาะค่าแรงอ่าเอาตัวเล็กๆเจ็ดพัน
อ่าตัวเล็กๆนี่นะเจ็ดพัน อืม ครับผม
อ่า นะครับ เพราะว่าพวกนี้อะไรเราก็สั่งจากมอเตอร์โดยตรงอยู่แล้ว
ครับ ถ้าถ้ามีปัญหาเรื่องเรื่องรถนะครับ แนะนำศูนย์หน่อย
อ่า แนะนำศูนย์บริการนะครับ มิตซูขอนแก่นชัยบูรณ์กาฬสินธุ์ครับผม
ครับ
อ่า เชิญมาได้ครับ
บอกชื่อตัวเองหน่อยสิ
อ่า ช่างดอมครับหรือว่าช่างพิทักษ์ครับผมอ่า
บริการนะน้องบริการดีมากนะครับ นี่เป็นเป็นพนักงานของศูนย์บริการของมิตซูบิชินะครับ
ใช่ครับ
ตั้งแต่เอารถเข้ามาเนี่ยโอ้โห รายละเอียดน้องบอกได้หมดเลยนะครับ เราก็อุ่นใจถ้ามาใช้บริการศูนย์มิตซูบิชิ
อ่า
ของกาฬสินธุ์
ครับผม
อ่า ก็ขอบคุณน้อง
เชิญมาได้ครับผม
นะครับก็มาได้ อันนี้เราลองรถแล้วสรุปแล้วการลองรถนี้ปกติ
อ่าการเร่งการเหยียบรอบขึ้นการเปลี่ยนเกียร์ smooth โอเคเลย
ครับ
อ่านะครับผม
รอบรอบเปลี่ยนน้ำมันเครื่องต่อไปเราก็รู้แล้วว่าเราต้องทำอะไร
ใช่ครับผม โอเค
ขอบคุณมากครับ อ้าว วิ่ง เร่งดูซิ
รถ